น้องช่วยถ่ายวิดีโอหน่อยอย่าทำอ่าไม่ไม่ไม่ถ่ายวิดีโอไปเลย
ถ่ายวีดีโอถ่ายรูปด้วยใช่ไหม โอเคครับ
ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วอ่ะเดินเดินตาม
ครับ
โอ้ยมือเธอโยก
เอามือเอาขาออกกลางๆเออ
มา อ๋อก็เพิ่งเห็นที่ไม่ได้ดู
เออเนี่ย
เดี๋ยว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 
เอา เฮ้ยเฮ้ยแล้วมาอยู่อะไรตรงกลางแล้ว
อ้าวก็จะได้ดูไงก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ได้ดูแล้วก็เลยจะดูอย่างเงี้ย
น้องถ่ายแผนแผน แผนบรรยากาศ
อ๋อถ้าเดินคนเดียวมันไม่สั่นนะ
ได้ก็ถึงบอกว่าเฮ้ยมันเดินคนเดียว
เอาแล้วใครแล้วเขาพายเชือกต่อด้วยเหรอ
เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ไปคัดเองขอบคุณครับเดี๋ยวไม่ต้องกดยังไม่ยังต้องปิด
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
น้องนำเลยเดี๋ยวเดินผิดอีก
อ่ะไป เดินได้เปล่า เดินไปอีกหน่อยดิ อีกหน่อยนึง เออ เดินไปอีกหน่อย เดินไปหน่อย กล้าเดินเปล่า โอ้โยกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป เออมุมนี้สวยกว่าว่ะ
อืม
ไปอีกอีกกลาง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 
อ๋อไม่ได้ดูเลยดูแต่สะพานเอาจริง
ไหนดูความสูงดิ เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
เอา ก็เลยมา
หนึ่งสองสาม
บังเหรอ
ฉันว่าฉันเก็บโทรศัพท์ดีกว่า
ค่อยๆเดินครับเดินไม้ตรงกลาง
เขาต้องเดินทีละคน
ทีละคนอะไร
มันจะได้ไม่โยกไง หันมาหน่อย โอ้ยสวยวะ โอเคไปต่อได้
ที่รักก็ให้น้องเขาถ่ายให้เราคนเหมือนกัน
ถ้าเมืองกระดาษจะเป็นทางนี้ครับ
ไหนเราจะไปถ้ำไหน
ไปอันนี้ทางเดียวพออันนั้นเกินสะพาน
โอเค
น่าจะ
ดูทางนู้น โอ้โห
อันนี้เป็นแบบก็เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เออ
โอ้
ปะการัง เออ
เราไปทางนี้
เหมือนปะการัง
มันงอกแล้วก็ข้างบนก็ย้อยลงมา
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เสาค้ำ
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 เมือง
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 บาดาล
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 ใช่ครับ เนี่ยเหมือนกับต้นเนี้ยมันกำลังงอกขึ้นไป
งอกขึ้นไป
ข้างบนก็ย้อยลงมาเห็นไหมครับ
เอาแต่ว่าตัวทรงเขาคนละแบบนะ
ใช่
ข้างบนก็แบบหนึ่งนี่แบบแล้วก็เป็นฝอยๆแบบนึง
ใช่ อันนี้น่าจะหักลงมาแต่ก็นานแล้วแหละ
แต่ลงมาก็เจออย่างนี้แล้ว
ใช่
ลงอีก
อ่ะ เด็กไปยืนตรงนั้น จะไปไหม ไม่ไป
คือขึ้นแล้วก็ต้องลงไปอีก
ใช่นู่นก็ไปลงข้างหน้านู่น
แล้ว
ข้างหน้ามีแล้วอีกไกลไหมก็ไกล เออ
ประมาณเท่าบันไดนู่นบันไดสีแดงๆที่เราลงมา
ตั้งแต่เดินบันไดแดงๆมาประมาณสิบห้าที
อ๋อ เอาแค่ตรงนี้แหละเหนื่อยแล้วอากาศมัน
โอเคโอเค
หายใจน้อย
อากาศมันไม่เยอะใช่ไหมใช่
เอออากาศมันไม่เยอะสิ
น้องเขาพายเรือฝั่งเดียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
ไม่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเธอพายเธอต้องแบบเปลี่ยนทิศซ้ายขวาเธอดูวิธีเลย
ไม่ต้องเปลี่ยน เออไหนเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไม่เห็นว่าลงมาแล้วก็พายอย่างนี้ เออแล้วทำไมพายฝั่งเดียวด้วยนะ
อ่ะเลี้ยวขวาไหนลองเลี้ยวขวา
ไม่ได้มันหมุนไม่พายเฉยๆพี่
อ๋อแต่มันพายอยู่นะ
วนไว้พายทั้งใต้น้ำ
ใช่
ใช่ เออแต่ใช่แต่เห็นพายแต่ฝั่งขวาอย่างเดียวฝั่งซ้ายไม่พายเลยนะ
เดินหน้าก็อย่างนี้ด้วย
อย่าบอกนะแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วก็มันมันมันเขาเรียกมันมันตามทิศทางได้เลย
นี่ไง เดินหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้
ได้ได้
โอ้โหวิชานี้ นี่
เดี๋ยวพ่อวางตรงนี้ อันนี้หินงอกหินย้อยก็ยังไม่ตายใช่ไหม ก็ยังมีชีวิตนะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อืม อันนี้น้ำเป็นน้ำเลยน้ำเปล่า ม่าน แต่ในนี้เย็นนะ
ตอนเดินร้อน
ฮะ
ตอนเดินร้อน
ตอนเดินร้อนแต่ถ้า
โอ้สูงนะเนี่ย
ทางแบบนี้
ทางสวยไหมครับ ถ้าเดินต่อไปอ่ะ
นี่แหละครับเหมือนนี่เลย
เดินตามธรรมชาติ
ก็ดูขึ้นไปดูเวิร์กนี้ก่อนแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรก็ลงมาแล้วกัน
นี่แหละแต่ว่าจะเดินไหวไหมเริ่มเจ็บเข่าไงเดี๋ยวต้อง
เอาไปดูไปดูก่อนไป
เราไปด้วยกันดิ
เอาไป
มันไม่มี มันไม่มีราวจับราวอะไรเลย
ระวังด้วยนะ
เออ เดินมาอีกครึ่งนึงเลยเหรอ
ใช่
เริ่มเจ็บเข่าเดินขากลับนะขาขึ้น
ตรงนี้
ประเมินมูลค่าไม่ได้
ใช่ประเมินมูลค่าบ่ได้
ห้ามอะไรนะ อ๋อใหญ่ที่สุด
ใช่
หินหยกเหรอ
ใช่ครับหินหยก
ใหญ่ที่สุดนะอยู่ในถ้ำขนาด
อยู่ในถ้ำบาดาลนะ
อ๋อเมืองบาดาล
ใช่
ประเมินมูลค่าไม่ได้
แล้วก็อยู่ข้างบนนู้นครับองค์ชีขาวๆเขาเชื่อว่าเป็นหลวงปู่นะ
องค์บนสุดเหรอ
ที่ใช่ที่ท่านนั่งจำศีลภาวนาภายในถ้ำแห่งนี้แล้วก็จะมีเป็นบริวารของท่านต่างๆส่วนหินเล็กๆสีขาวๆเชื่อว่าเป็นดอกไม้จันทน์
ที่นั่งใช่ไหม
ที่ใช่ที่บริวารของท่านมากราบไหว้ท่านในเมื่อก่อนแล้วก็อยู่จุดเนี้ยเขาจะทำเป็นสถานที่กราบไหว้เพื่อขอพรจากหลวงปู่ครับแล้วก็จะมีเส้นทางให้เราเดินไปต่อก็คือเดินไปดูสุสานของท่านที่อยู่ข้างในนู่นอีก
อีกกี่นาที
เดินไหม
อ่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อเอาแค่นี้พอไหม
อ่าครึ่งหนึ่ง
เอาเหรอเอาอะไรเดี๋ยวเราไหว้ทางนี้ก่อน
เหนื่อย
อ่ากราบไหว้ก่อนนั่งพักผ่อนก่อนก็ได้ครับเข้ามาครับถ้ำ
ก็ให้ดูแค่ตรงนั่งเรืออย่างเดียว
ใช่นั่งเรือแล้วก็เดินดูปากถ้ำแค่นั้น
ไม่กลับ อ๋อปากถ้ำ
ใช่ครับถ้ำเนี้ยน้ำจะท่วมจะท่วมบริเวณนี้แหละระวังหัวด้วยนะครับ
ทางเหรอ
โอ้เหนื่อย โอ้เล็กดูกำแพงดิ
หืม
กำแพงสวย
สวยนี่ไงเมื่อกี้ดูแล้วตั้งแต่ดูตรงนี้เลย
ไหนตรงไหนครับชี้หน่อย
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเป็นรอยน้ำหมดเลยนะ
คราบน้ำไงก็น้ำน้ำอืม
อ๋อเอาแล้วถ้าเกิดเรามาหน้าฝน
เปียกครับ
เปียก
เปียก
<laughs> ใช่
แต่แต่ก็พาเข้ามาใช่ไหม
เข้ามาเข้ามา
แต่ตรงนี้มันก็จะนี่ไง
ใช่บางคนก็ก็ชอบเหมือนกับมีน้ำตกในถ้ำเขาก็จะมาช่วงหน้าฝน
อ๋อ
หน้าฝนที่ลาวนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ เย็นสบายปะ
อ่าเย็นสบายครับเย็นสบาย
นี่ยังเย็นเลยอ่ะอันนั้นอาจจะเย็นแล้วก็ชื้นเนาะ
ใช่
อืมตรงนี้เลย มันสวยมาก
ภูเขาเลยครับ
โอ้โห
ใช่สูงมากเลยอยู่ตรงเนี้ยข้างบนก็จะมีค้างคาวอาศัยอยู่
อืม
เนี่ยเสียงที่ร้องนี่จะเป็นเสียงค้างคาวครับ
สวยมาก
เด็จพระเทพนะครับมาเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มันได้ สามสิบสอง ปีพอดี
อ๋อสมเด็จพระเทพมาเปิด
ใช่ครับ
สามสิบสองปีแล้วนะแสดงว่าที่ท่องเที่ยวก็คือเปิดนานแล้ว
เปิดนานแล้ว
ไม่รู้จักไม่นี่เลยอะไม่ได้รู้ไม่ได้ศึกษา ที่เราไปนั่งเซี่ยงไฮ้อะตอนแรกที่เราบอกม้าจะนั่งไม่ได้อะแต่ม้าก็ยอมลงไปนั่งไง
เออ
แต่อันนั้นอะ
เรือเนี่ยนะนั่งสี่คนได้
ได้ครับ
นี่นั่งสองคนก็ปริ่มแล้วเนี่ย
อ๋อเขาทำฝายกั้นน้ำไว้
ใช่ อ่าใช่
เพื่อสำหรับให้พายเรือเข้าไปได้ไม่งั้นน้ำจะไหลออกหมดถูกปะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วช่วงน้ำสูงนี่สูงขนาดไหนครับ
น้ำ นี่ครับลอยน้ำคาบสีน้ำตาลนี่นะ
ก็เข้าไม่ได้สิ
ได้นะนั่งเรือได้ปกติ
อ๋อตามนั้น
น้ำมันไม่ได้ไหลครับน้ำเพียงแค่น้ำมันเปลี่ยนสีเฉยๆมันจะเป็นสีน้ำตาลบางคนเขากลัวน้ำเขาก็ไม่นั่งช่วงหน้าฝน
อ๋อน้ำมันจะขุ่นใช่ไหมแต่นี่น้ำมันใส
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อได้ครับ โบกมือหน่อยครับ
อ๋อเราไปอีกฝั่งนึง
อ่ะเล็กเดินไป เยอะแต่พอแบบเดินได้
แต่ก็ยังเดินได้แต่ก็ถือว่าเยอะ
ที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปทางนี้นะครับ พร้อมไหม
เรือเข้าไปในถ้ำพร้อม จะนั่งเรือเข้าไปในถ้ำไปปากถ้ำ
อีกสองนิ้วดิ อ่ะ ไป ลงเรือ
รอแป๊บนึง